สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาจัดอันดับ 5 นักเตะที่มีความเร็วการวิ่ง ของตำแหน่ง CDM กันนะครับ เราจะมาจัดอันดับที่มีความเร็วการวิ่งหรือว่าสปีดปลายที่เร็วที่สุดในตำแหน่ง CDM ก็จะมาดูกันครับว่าจะมีใครบ้างนะครับผม ตำแหน่ง CDM นี้เก่งเรื่องเกมรับนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวรับที่ดีมากเลยนะครับ ก่อนที่จะรั่วไปถึงตำแหน่ง CB นะครับ ถ้าตำแหน่ง CDM เราวิ่งเร็ว เกมรับของเราก็จะดีขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ ที่จะดีขึ้นนะครับผม โอเคครับ เราไปเริ่มกันเลยครับว่า 5 อันดับนี้จะมีใครกันบ้าง มาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 นะครับ อันดับที่ 5 นี้มี 2 ตัวนะครับผม มาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 ตัวที่ 1 กันนะครับ ตกเป็นของไลเมอร์นะครับ OVR 95 สัญชาติออสเตรเลีย ความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 97 skill boost การส่งลูกไกล มีการเพิ่มความเร็วนะครับ ถ้าบวก skill boost level 20 ไลเมอร์ก็จะวิ่งเร็วอยู่ที่ 112 นะครับ ถือว่าวิ่งเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับ OVR 95 นี้ แต่ก็ยังว่านะครับ OVR 95 ก็ไม่น่าใช้แล้วนะครับ ใน patch ปัจจุบันนี้นะครับ ถือว่า OVR น้อยไปนะครับ โอเคครับผม เราไปดูอันดับที่ 5 ตัวที่ 2 กันนะครับ อีกหนึ่งตัวตกเป็นของลิงการ์ดนะครับ ลิงการ์ดหรือว่าไรการ์ดนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ VR 109 สัญชาติเนเธอร์แลนด์ ความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 112 นะครับ skill boost การตัดบอลไม่มีการเพิ่มความเร็วนะครับผมไลการ์ดตัวนี้ก็ยังน่าใช้นะครับผม แม้ความเร็วจะอยู่ที่อันดับที่ 5 ก็ 1 ใน 5 นี้ก็ถือว่าดีนะครับ และ OVR 109 นี่ก็ยังน่าใช้นะครับผม โอเคครับ เราไปดูอันดับที่ 4 กันนะครับ อันดับที่ 4 ตกเป็นของกาเวนเบิร์กนะครับ OVR 98 สัญชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ ความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 99 skill boost การส่งลูกไกล มีการเพิ่มความเร็วนะครับ ถ้ากาเวนเบิร์กบวก skill boost level 20 ก็จะวิ่งเร็วอยู่ที่ 114 นะครับ ก็ OVR ก็น้อยอีกนะครับ แต่ก็ยังถือว่าวิ่งเร็วนะครับ โอเคครับ เราไปดูอันดับที่ 3 กันบ้างนะครับ อันดับที่ 3 ตัวเป็นของ ตัวนี้นะครับ มาเตอุสนะครับ OVR 110 สัญชาติเยอรมนี ความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 117 นะครับ skill boost การครองบอล ไม่มีการเพิ่มความเร็วการวิ่งนะครับ ก็เลยได้อันดับที่ 3 ไปนะครับ แต่ตัวนี้น่าใช้มากๆเลยนะครับ ในตำแหน่ง CDM นี่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยครับ ค่า stat ต่างๆ ตัวนี้ถือว่าน่าใช้นะครับ และ OVR 110 นี่ก็ยังใช้ได้อีกยาวนานเลยนะครับ ถ้าเป็น 4 ดาวนี่ ถือว่าครบรสเลยนะครับผม โอเคครับ เราไปดูอันดับที่ 2 กันบ้างนะครับ อันดับที่ 2 ตัวเป็นของ เวียเอล่านะครับ OVR 110 สัญชาติฝรั่งเศส ความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 118 skill boost การตัดบอล ไม่มีการเพิ่มความเร็วนะครับผม ก็เวียร่าก็เป็นอันดับ 2 ที่รองมาจากมาเตอุสเลยนะครับ น่าใช้มากๆเลยนะครับ เรื่องค่าคุณสมบัติปีนเกลียวกันเลยก็ว่าได้นะครับ ดีและไม่ดีต่างกันไปนะครับผมสำหรับ 2 ตัวนี้นะครับ OVR 110 โอเคครับ เรามาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าอันดับที่ 1 ที่วิ่งเร็วที่สุดจะตกเป็นของตัวนี้ครับ โทนาลี่นะครับ OVR 104 สัญชาติอิตาลี ความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 109 skill boost การส่งลูกไกล มีการเพิ่มความเร็วการวิ่งนะครับ ถ้าโทนาลี่บวก skill boost เลเวล 20 ก็จะวิ่งเร็วอยู่ที่ 124 เลยนะครับ ถือว่าวิ่งเร็วที่สุดในตำแหน่ง CDM เลยนะครับ ณ ตอนนี้ ก็ยังถือว่าน่าใช้อยู่นะครับ OVR ตั้ง 104 ยังพอไปได้นะครับ 104 โอเคครับผม ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม